สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งแล้วนะครับกับ Lenkhondiao ก็ อี พี นี้จะเป็น อี พี ที่ ห้า ของการรีวิวคนเดียวนะครับ ก็ที่เห็นตรงหน้าเลยนะครับ ก็จะเป็นชุดราชาเพลิงกาฬนะครับ ภายในกล่องก็จะมีทั้งหมด สามสิบ แพ็คนะครับ หนึ่งแพ็คก็จะประกอบไปด้วยทั้งหมด ห้า การ์ดใบสุ่มนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะกันเลยว่าข้างในเราจะได้ การ์ดอะไรกันบ้าง โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปิด ชมข้างในพร้อมๆกันเลยนะครับ โอเคครับ ข้างในจะมีแบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวนี่ เดี๋ยวสามสิบซอง เดี๋ยวผมจะนับก่อนว่ามีครบหรือเปล่า
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สาม
สิบโอเคครับ ครบ สามสิบ ซองนะครับ โอเค เราจะมาเปิดไปพร้อมๆกันทีละซองเลยนะครับ เริ่มจากซองแรก โอเคครับ ซองแรกนะครับ อึ๊บ โอเค ได้เป็นฮิโตคาเงะนะครับ มาอิกะครับ โอร็อกครับ โอเค ลาม โอเคครับ โอเค ซองต่อไปครับ ซองที่สอง โอเค โบรอน ปิเจียน โยกิระโอ้ ใบนี้ เป็นการ์ดอาร์ตนะครับ ขวาเป็น แร อิรุกาแมน ก็ท่าแรกก็จะเป็นหมัดไอพ่นนะครับ ท่าที่สองก็ ลูกเตะแห่งความยุติธรรม สวย ครับ ไปต่อไป ห้างในเมือง ใบนี้ผมเพิ่งเคยเห็นครั้งแรก ผู้เล่นทั้งสองฝ่ายในแต่ละ turn ของตัวเองทำได้หนึ่งครั้งครับ เลือกการ์ดไอเทมติดโปเกมอนหนึ่งใบจากสำรับ การ์ดฝ่ายตัวเองให้ฝั่งตรงข้ามดูและนำขึ้นมือจากนั้นสับการ์ด โอเค ขออันนี้ใส่ซองก่อนนะครับ ครับ ซองต่อไป ซองที่สามนะครับ ลุ้นเหมือนกันว่าจะได้ลิซาดอนหรือเปล่า ชุบ โอเค ซานากิระนะครับ เป็นร่างสอง เมื่อกี้เราได้ร่างแรกไปแล้ว โทเกปี้ เอ้ย ใบนี้ อ๋อ โอเค อ่า ลิซาโดครับ ได้ร่างหนึ่งไปแล้วเช่นกัน เราจะมาลุ้นกันว่าจะได้ลิซาดอนหรือเปล่านะครับ โอเค โรคอนครับ โอ้ ใบนี้สวย โบจิ อูตง แบ็กกี้ โอเคครับ ซองต่อไป เอ๊ะ ซองที่เท่าไหร่แล้ว ซองที่ห้านะครับ อืม อิวังโค ถ้าชื่อผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ โปโปนะครับ ป๊อปปี้ ใบนี้เพิ่งเคยเห็น เลือกพลังงานที่ติดอยู่กับโปเกมอนบน กระดานฝ่ายเราหนึ่งใบได้สูงสุดสองลูก ย้ายไปติดกับโปเกมอนตัวอื่นในฝ่ายเราได้หนึ่งตัว อืม โอเค ซองต่อไปครับ โอเค เดวิล ไปเร็วๆเลยนะครับ โอเค ต่อไป เกลือทั้งนั้นเลย โอ้ เป็นการ์ดฟอยล์นะครับ ใบนี้ก็ไม่เคยเห็น สเตเดียม สำนักงานใหญ่โปเกมอนลีกนะครับ พลังงานสำหรับใช้ท่าต่อสู้ของโปเกมอนพื้นฐานบนกระดานของทั้งสองฝ่ายแต่ละ ตัวจะใช้พลังงานเพิ่มขึ้นหนึ่งลูก อืม โอเค ผมขออันนี้ใส่ซองนะครับ โอเค ซองต่อไป ครับ ฟึบ โอเค อุ้ย มีลุ้นนะครับ เนี่ยมีลุ้น ชึบ ซูโบซูโบ ปี โอ้ เลสซาดอน อี เอ็กซ์ ครับ ไม่แน่ใจว่าราคาเท่าไหร่ โซร็อก โอเค ใส่ซองเลยครับ โชคดีมาก อืม อาจจะเป็นการ์ดดีนะเนี่ย ตรงกันเลย ซองต่อไปครับ โอเค อีวุย โบจิได้แล้ว โบรอน โอเค เฮ้ย ใบนี้ผมไม่เคยเห็นเลย ฮาราบารี อืม ทันเดอร์เอท โอเคครับ เข้าไป ต่อไปนะครับ ฟึบ อุ๊ย มีให้ลุ้นอีกแล้ว ปิเจียนนะครับ อืม เอา เอาใบสุดท้ายก่อนแล้วกันนะครับ อืม ลูนาโทนครับ แล้วก็ลุ้นใบนี้กัน ฟึบ อืม โบโรโรม อี เอ็กซ์ ครับ ใบนี้ อืม สวยมาก ใส่สอง ซองต่อไปครับ นึบ อืม ฟิจิโอ ฮิโตคาเงะ ฟอยนะครับ อืม สวยเหมือนกัน ขออนุญาตเก็บนะครับ ใบนี้ไม่เคยเห็นเลย อ๋อ ถ้าเหลือบมอง โอเค โอเคครับ ซองต่อไป โอ้ การ์ดฟอยล์สวยๆมาอีกแล้ว โลคอน แล้วก็ เอฟี่ แล้วก็คือ อ๋อ โอเค ดาร์กไร ครับ ซองต่อไป โอเค เราจะเปิดจากด้านหลังบ้างนะครับ ถ้างั้น อึ๊บ คูชีต นี่ครับ อืม ปีเจียนเป็นการ์ดอาร์ตนะครับ สวยมาก แร เดี๋ยวใส่ซองครับ ที่เหลือก็ตามนี้เลย ไม่ค่อยน่าสนใจ เราได้การ์ดน่าสนใจมาอีกใบแล้ว ครับ ซองต่อไป หรือว่าเดี๋ยวเราเปิด ไปเรื่อยๆเลย เดี๋ยวผมตัดตั้งตัดตั้งตัดตั้งไว้ จะได้รันไปพร้อมๆกัน ตามนี้เลย ตัดตั้งไว้ เดี๋ยวให้ดูระหว่างตัดไป ใช้เวลาหน่อยนะครับ เดี๋ยวขอตัดตั้งแล้วจะได้เปิดไปพร้อมๆกัน
อุ๊ยเจอการ์ดน่าสนใจเยอะเลย ตัดทีเดียวสี่ซอง โอเค โอเค โอเคสามซองสุดท้ายนะครับ
โอเค ซองสุดท้าย เดี๋ยวเราจะมาเปิดทั้งหมดนี้เลย ดูว่าได้อะไรกันบ้างนะครับ ไปแบบเร็วๆ อืม ยูอีกแล้ว โอ้ เป็นอาร์ตอีกแล้วครับ ได้เป็นอาร์ตอีกแล้ว เป็นโยกิราสอาร์ตนะครับ โอ้ย รู้สึกว่ากล่องนี้ทำไมผมโชคดีจังได้การ์ด สวยๆหลายใบ นี่ก็เกรด โอเค โยกิราสนะครับ ต่อยตี ต่อสู้ โอเค ต่อไป คิวคอน นะครับ โอเค ส่วนใหญ่ก็ เอ้ย ใบนี้ไม่เคยเห็น แคปไซจิ อืม ของภาคไหนเนี่ย ใช้พลังงานสามเม็ด พุ่งหัวชนสองครั้ง ทอยเหรียญสองครั้ง damage จะเท่ากับจำนวนที่ออกหัว ห้าสิบ ไม่แน่ใจว่าคุ้มไหม โอ้ การ์ดต่อไปน่าสนใจครับ โอ้ เอส อาร์ ฮิโอ ริปโปนะครับ อืม สวยเหมือนกัน ขอใส่ซองก่อนนะครับ โอเค ต่อไป ลูกาลูกัน โอเค การ์ดทั่วไปทั่วไป การ์ดนี้ไม่เคยเห็น ออติกา ดูการ์ดบนมือฝ่ายตรงข้าม เลือกการ์ดที่ชอบหนึ่งใบจากในนั้น กลับใส่ลงไปด้านล่างของสำรับฝ่ายตรงข้ามจากนั้น หากฝ่ายตรงข้ามต้องการจั่วการ์ดหนึ่งใบ อืม โอเคครับ อืม ส่วนใหญ่ก็เคยเห็น โอเคครับ ไปแบบเร็วๆนะครับ อืม ฟอย อ๋อ นี่เป็นร่างสองจากเมื่อกี้จำชื่อไม่ได้แฮะ โอเค ขอขอใส่ซองไว้ก่อน อืม โอเคครับ ไปกันต่อ โอเค เลซัน อืม โอเค ปึ๊บ อืม โทเกคิส โอเค ขอใส่ซอง ไป การ์ดใบที่ไม่เคยเห็นนะ ผมขออ่านนิดนึง จดหมายให้กำลังใจ ใช้การ์ดนี้ใน turn ของก่อน ใช้การ์ดนี้ใน turn ก่อนของฝ่ายตรงข้าม ถ้าโปเกมอนฝ่ายเราไม่หมดสภาพจะใช้ไม่ได้ อืม เลือกใช้การ์ดพลังงานพื้นฐานได้สูงสุดสามใบ จากสำรับการ์ดฝ่ายเราให้ฝ่ายตรงข้ามดูนำขึ้นมือแล้วก็สับสำรับการ์ด น่าสนใจนะเนี่ย โอ้ art นี้ผมไม่เคยเห็น ไป โอมาดากะ ไม่เคยเห็นเหมือนกัน จนกว่าจะจบ turn ที่ใช้การ์ดนี้โปเกมอนฝ่ายเราทุกตัวจะใช้ท่าต่อสู้ไม่ได้ รวมถึงโปเกมอนที่เพิ่งออกมาใหม่บนกระดาน เลือกการ์ดพลังงานพื้นฐานได้สูงสุดสองใบจากสำรับการ์ดฝ่ายเรา ติดได้กับโปเกมอนฝ่ายเราได้หนึ่งตัว จากนั้นก็สับการ์ด อู้ น่าสนใจ เป็นฟอยล์ เดี๋ยวขอใส่ซองหน่อย โอเค ต่อไป ใบนี้ผมก็ไม่เคยเห็น อืม ครามิงโก้ เป็นท่าใช้จิก ซิงโคฟีเทอร์ อืม น่าสนใจ โอเค อืม โอ้ ปีเจียส อี เอ็กซ์ นะครับ สวยมากเลย ความสามารถพิเศษนะครับ ใช้ได้หนึ่งครั้งใน turn ฝ่ายเราเลือกการ์ดที่ชอบหนึ่งใบจากสำรับการ์ดฝ่ายเรา นำขึ้นมือแล้วสับสำรับการ์ด turn นี้ถ้าใช้ท่าเนี้ย มัดเชิร์ต มัด มัดเซิร์ช ใบอื่นไปแล้วจะไม่สามารถใช้ได้นะครับ ถ้าต่อไปก็จะเป็นใช้ด้วยกันสองเม็ด หากต้องการทิ้งการ์ด stadium ที่วางอยู่บนกระดานที่ตำแหน่งทิ้ง เอ่อ ลงไปในตำแหน่งทิ้งการ์ดนะครับ อืม สวยมาก ขออนุญาตใส่ซองเช่นเดิมโอเค ต่อไป ฮึบ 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 แล้วก็ฟิง อืม มันกีลาส อี เอ็กซ์ นะครับ ทำไมมันได้บ่อยจังเลย ไม่แน่ใจว่าดีหรือเปล่า แต่ว่าตื่นเต้นดี มือสั่น อ่านนิดนึงนะครับ โอเค ทิ้งการ์ดสองใบจากบนของ ทิ้งการ์ดสองใบจากด้านบนสุดของสำรับการ์ดฝ่ายเราในตำแหน่งทิ้งการ์ดนะ ถ้าใช้ท่านี้ ต่อไปท่าที่สอง ทอแผงลิฟต์ ถ้าโปเกมอนบน bench ฝ่ายเรามีตัวนับ damage วางอยู่ การโจมตีนี้จะเพิ่ม damage อีกหนึ่งร้อย สุดยอด โอเค ไปจะหมดละโปโป เอฟี่ พี โอเค ก็น่าจะเป็นการ์ดซ้ำๆจากที่เปิดไปก่อนหน้านี้ก็เห็นกันเยอะ เห็นการ์ดน่าสนใจอยู่ มีแววแววสะท้อนแสงออกมา เราจะเปิดเขาเป็นใบสุดท้ายแล้วกัน เราจะ เปิดแบบนี้ชึบ โอเคโอร็อกปึ๊บ โอเคนะครับ ปึ๊บ โยกีลาสนะครับกลับมา เออไม่มีอะไรดันเห็นซะแล้ว ก็เป็นฟอยล์ธรรมดานะครับที่เหลือก็ไม่มีอะไรโอเค นี่คือทั้งหมดที่เราเปิดได้นะครับ เดี๋ยวเราจะสรุปอีกรอบนึงว่าเราใช้ได้ว่าเราได้อะไรกันมาบ้างนะครับที่น่าสนใจ โอเค ก็อันนี้ผมถือว่าไม่ไม่นับละกัน อืมผม ได้ใบนี้ใบนี้อันนี้ไม่เอาโอเคเคลียร์ออกครับ โอเคก็ ถือว่า ได้ใบนี้มาหนึ่งใบสองใบสามใบสี่ใบห้าใบหกใบเจ็ดใบและก็พระเอกของเราครับ ลิซาดอน อี เอ็กซ์ นะครับก็สำหรับวันนี้ก็ ประมาณนี้เดี๋ยว สำหรับ อี พี ต่อไปผมจะมารีวิวอะไร เด็กอะไรหรือว่ากล่องการ์ดชุดใหม่ชุดไหนอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับผม